はっはっはっは พี่ทำอะไรเนี่ยอ๋อตัวเหลืองแล้วก็สอบเลยพี่กดไม่เป็นเลยดิเถิบเถิบผมกดก่อน นี่พี่จจแกรกกระซมาคุ้นคุ้ีรรกกุ่้ีคุ้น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 คม้นคุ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 ้นคื้นมัม้นเ้นคุ้นคุ้นเุ้นคุ้นคุ้นคุ้มอุ้นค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 ุมนไุ้นคุานคุ้นคก้นคก้น่า้นคุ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 ้นีุยนคุ้นซื้นคุ้นคพีนคุ้ี่อ้ีอคัําคั้นพี่นี่ มันมีโปรตีนที่มีโอเมก้าสามหกเก้าและกรดอะมิโนมันจำเป็น,นพี่เน้นำพี่จำเป็นไปหาซื้อกินนะพี่ไปก่อนนะพี่โอเคไหมครับ มีกฎอะมิโนจำเป็นดิ๊อยังไม่เลิกอีก